เทศบาลตำบลต้นธงร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดละปูน สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดละปูน สภาวัฒนธรรมจังหวัดละปูน สภาวัฒนธรรมตำบลต้นธง คณะกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลต้นธง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน แม่บ้านตำบลต้นธง และประชาชนตำบลต้นธง ขอเจิญร่วมสืบสานย้อนอดีต วิถีบะเก่า ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น กับประเพณีลอยโขมดเตื้อตี้ 6 ประจำปี 2563 ประเพณีลอยโขมดหนึ่งเดียวในล้านนา หนึ่งเดียวในโลก ในวันตี้ 6 ถึง 7 พฤศจิกายน 2563 ณ ข่วงวัฒนธรรม ต้าน้ำ วัดรมณียาราม วัดกู่ละมัก กิ๋นแอ่ว กาดมั่วครัวแลง ของดี 11 หมู่บ้าน จุดปู๋จาโคมไฟ ผางประทีป และพิธีสงฆ์ ก๋านปัดเคราะห์ ลอยเคราะห์ ลอยโขมดล้านนา ชมก๋านประกวดพระเจดีย์ทราย ซุ้มประตู๋ป่า โขมดเล็กของเยาวชนและประชาชน วันตี้ 6 พฤศจิกายน ชมก๋านแสดงศิลปะมวยไทย ก๋านประกวดหนูน้อยโขมด ก๋านแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น วันตี้ 7 พฤศจิกายน ชมขบวนแห่โขมดหลวง ก๋านประกวดแม่ญิงงาม ก๋านประกวดรำวงย้อนยุค ตลาดพระเครื่อง ประกวดภาพถ่าย งานประเพณีลอยโขมด ติดต่อสอบถามได้ตี้กองการศึกษา เทศบาลตำบลต้นธง ในวันและเวลาราชการ พลาดบ่ได้เน่อเจ้า ประเพณีลอยโขมด หนึ่งเดียวในล้านนา หนึ่งเดียวในโลก ระหว่างวันตี้ 6 ถึง 7 พฤศจิกายน 2563 ณ ข่วงวัฒนธรรม ต้าน้ำวัดรมณียาราม หรือวัดกู่ละมัก หมู่ตี้ 4 ตำบลต้นธง อำเภอเมืองละปูน จังหวัดละปูนเจ้า